ทำเลยดีกว่า เห็นยัง เป็นไงพี่
เข้านี่
เออดึงออกเลย
เออ
เฮ้ย
มันหลงไม่ตาย ขามันยังกระดิกอยู่เลย
กูนึกว่าใครอยู่ในห้องน้ำอีกวะจับนี่
เร็วเร็วเร็ว นี่ นี่
จับนี่ออกมาดิจับนี่ออกมาได้ป่ะ
ขากูวางไว้ดีเอามาช่วยรับหน่อย
ปอย
นอนนอนตบหน้าหน่อย
เดี๋ยว
รู้สึกตัว
ต้องกลับไปเอาแฟน
เฮ้ย เฮ้ย
ขยี้ขยี้ขยี้
โอน โคน ทำไมไม่ตอบเลย
ร้อยเวรหันไปไหน
คนครับ คน เฮ้ย
มันยังลืมตายเลยนะ
มันมาตายอยู่ขยับเลยนะ
กูหลับรู้คนนี้
หลับหลับลึกเกินเกือบแล้วมึงหลับตาอยู่ คน
เมาขยับ
คนในรอบ ทำหนัก แรงมาก
แฟนอยู่ไหนอ่ะ
เคยเห็นหน้าป่ะครับ เคยเห็นหน้าไหมฮะ
จอด เพราะตอนนี้เรือเขาจอดอยู่ไง
ฮะ
น่าเนี่ยก็น่าเป็นคนเรือ
ใช่ไหมหน้าหน้ามันเป็นเราก็เขมร
แต่ตอนแรกที่ผมใส่เมาส์แจกให้ก็ติดออก เพราะตอนแรกคือที่เกิดเหตุ
ไปงี้ถ้าเอาคนไข้ป่วยไปให้
เอาเมาไปให้อ่ะ
คนเมาไปให้เศรษฐกิจอ่ะ
เดี๋ยวจะโตโตหาสมบัติความ
ใช่เนี่ยตอนนี้ณเวลานี้แล้วอ่ะที่เรียก